สวัสดีนะคะเย็นวันอาทิตย์นะคะ บอกได้เลยว่าวันนี้มาค่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าหน้าร้านค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทั้งหน้าร้านทั้งลูกค้านัดนะคะ แล้วก็ลูกค้ามารับรถนะคะจะสิ้นเดือนแล้วลูกค้ามารับรถเยอะมากนะคะสำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะคะสภาพดีๆนะคะ ร้านของเราอยู่ที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะคะ ตั้งอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ใจกลางเมืองขอนแก่นเลยค่ะลูกค้าขาผ่านไปผ่านมาก็เรียนเชิญแวะเข้ามาชมแวะเข้ามาดูได้เลยนะแล้วใครที่เข้ามาไม่ถูกก็สามารถ add บ้านเขียวหนูนามาได้เลยนะ at 53 ตัวและก็ B1 ตัวเดี๋ยวหนูนาส่ง location แล้วก็นัดหมายเข้ามาดูรถกันที่ร้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบงค์10นะแบงค์10แบบนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นแบงค์10นะคะแบงค์10 1ใบสามารถเอามาแลกไปส่วนลดในการออกรถได้เลย 100,000 บาท ไม่จำกัดปีนะคะ ลูกค้าไม่จำกัดรุ่นไม่จำกัดพศไม่จำกัดปี ไม่จำกัดรุ่นไม่จำกัดพศขอแค่เป็นธนบัตรแบงค์10ก็เอามาแลกไปส่วนลดได้เลยในการออกรถ 100,000 บาท และที่สำคัญสำหรับคนซื้อเอาไปเลย 100,000 สำหรับคนแชร์นะคะ ลูกค้าบอกต่อให้หนูนานิดนึงนะคะโปรโมทรีวิวนะคะแชร์ออกไปนะคะบอกต่อเอาไปเลย10,000ค่าแชร์ค่าบอกต่อนะคะ วันนี้หนูนามีรถ1คันนะคะไม่ใช่รถ1คันรถหลายคันแหละ <laughs> มานำเสนอนะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆคุ้มค่ายังไงนะคะ ประหยัดน้ำมันสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถสักหนึ่งคันไปใช้งานนะคะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะขับไปทำงานนิดๆหน่อยๆนะคันนี้บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องพันเดียวแต่เป็นเทอร์โบ เป็นเครื่อง 1,000 นะคะแต่เป็นเทอร์โบ อัตราการกินน้ำมันนะคะ25 กิโลต่อลิตรนะคะ เติมน้ำมันพี่เติมไปเลยเต็มถัง 1,000 บาท ขับได้อยู่ประมาณ 600 กว่าโลนะคะ และที่สำคัญคุ้มค่ามากๆค่ะลูกค้าเอาแบงค์10มาให้หนูนะ1ใบ เหลือ 500,000 กว่าบาทเท่านั้น อย่างที่บอกนะ 500,000 พี่ไปออกใหม่ป้ายแดงพี่อาจจะได้ตัว low แต่วันนี้มาหาหนูเอาตัวท็อปไปขับค่ะ ผ่อนค่างวดสบายๆนะคะ8-9 พันตลอดสัญญา ไม่มีเป็นขั้นบันได ไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะคะ มีให้เลือก 2 คันสวยๆ ไม่ว่าจะซ้ายก็ดี ไม่ว่าจะขวาก็ดีนะคะ พี่มาเลือกเอาได้เลย ใครมาเลือกก่อนได้ก่อน ใครมาเลือกหลังได้ก่อน เอ้ย ได้ก่อนได้ยังไง ใครมาเลือกหลังก็ได้หลังนะสำหรับทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ เป็นรถซีดาน 4 ประตูนั่นเอง มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่าย ไปไหนมาไหนง่ายสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าเกียร์ออโต้นะไม่ปวดคงปวดขานะพี่นะ และที่สำคัญนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่ซีดาน 4 ประตู นี่นะคะเราก็มีเป็นรถ 5 ประตูมาให้ด้วยนะ คันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทเช่นกันค่ะลูกค้าค่ะ Honda City 1.0 Turbo มีให้เลือก 2 แบบ 2 สไตล์นะคะ ใครชอบ 4 ประตูก็จัด ใครชอบ 5 ประตูก็มาจองได้เลยนะคะ 5 ประตูตัวนี้โดยปกติแล้ว Honda City ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่อง 1.5 และก็เป็น 4 ประตู ถ้าเป็น 5 ประตูนะคะในส่วนของ Honda เนี่ยก็จะเป็น Honda Jazz นะคะ ลูกค้าอย่างที่รู้กันเนาะแต่ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง 1,000 แต่เป็น Honda City แถม 5 ประตูด้วยค่ะนะคะสำหรับใครชอบแบบเปิดท้ายเปิดตูดนะ ไปไหนมาไหนเก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะ พับเบาะนอนได้เรียบสบายเลยนะคันนี้นะคะ ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าคะคันนี้นะคะ ข้อดีของเขาแต่งแม็กมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย และที่สำคัญออกใหม่ป้ายแดง ต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่น แต่วันนี้ออกรถกับหนูนา 10 บาทจบๆค่ะลูกค้า ไม่ว่าจะคันไหนนะคะไม่ว่าจะรถรุ่นอะไร ใครอยากได้แบบไหนก็สามารถ add บ้านเขียวเข้ามาได้เลย at 53 ตัวและก็ B 1ตัวนะ หนูนะมีรถให้เลือกมากกว่า 600 คันนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 600 คันที่อยากได้รุ่นไหนอยากได้แบบไหนอยากได้สีอะไรนะคะทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ออกง่ายได้จริงได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ สวยๆแบบนี้มีใครชอบไหมเอ่ยนะคะหล่อๆแบบนี้เป็นของคุณนะ นี่คันนี้นะคะมาพร้อมกับ MG นะคะ MG5 MG5 นั่นเองนะคะ ด้านในดูหรูหรามาเห่าดู luxury สุดๆ ไปเลยค่ะลูกค้าขาคันนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจอยากดูรูปรถเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้หรือสามารถ add บ้านเขียวหนูนามาได้เลยนะ add บ้านเขียวเข้ามาได้เลย เดี๋ยวนะส่งรูปภายในภายนอกห้องเครื่องเลขไมล์ให้ชมอีกครั้งหนึ่งในช่องแชทเนาะคันนี้นะคะเป็นรถปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้น เลขไมล์เพียงแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้น ราคาตั้งขาย 500,000กว่าบาทวันนี้ไม่ขายเอาแบงค์10มาให้หนูนะ1ใบ เหลือเพียงแค่ 400,000กว่าบาท รถปี 22 ไมล์หลักหมื่นเหลือ 400,000ผ่อนค่างวดเบาๆ สบายกระเป๋า 7-8 พันตลอดสัญญา ไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูน และที่สำคัญรับประกันจุกๆไปเลย 3 ปี 30,000 โล ไม่เหมือนป้ายแดงตรงไหนพี่เอาปากกามาวงได้เลย และยังไม่พอนะคะ รับประกันฉุกเฉิน 1 ปีเต็มนะ รับประกันฉุกเฉินอีกนะ 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นรถเสียสตาร์ทไม่ติดแบตหมดกุญแจอยู่ในรถและรถล็อกยางแตกยางรั่ว ก็รับประกันนะ พี่ไปไหน พี่เกิดเหตุอะไรพี่โทรหาหนูได้เลยนะคะหนูมีบริการดูแลถึงที่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอ่ะคันต่อไปนะคะ ไปเร็วๆกันหน่อยนะคะวันนี้เราจะมาจับรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะรถเก๋งนะคะคันนี้นะผ่อนสบายกระเป๋าค่ะลูกค้าค่ะ300,000กว่าบาทถ้าอยากได้ add บ้านเขียวมานะคะหรือสำหรับใครที่สนใจจะเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้เลยนิสสันเซลฟี่ค่ะลูกค้าออกใหม่ป้ายแดง 8-9 แสนแต่วันนี้เหลือเพียงแค่ 300,000กว่าบาทซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดี ต่อไป Honda City นะคะไม่ใช่ว่าจะมีแต่สีขาว ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.0 เช่นกันนะคะ สีดำสวยๆ ดุๆไปเลย ปี 2022 เลขไมล์หลักหมื่นกิโลเหลือเพียงแค่ 400,000กว่าบาทค่างวด 7-8 พันตลอดสัญญา ต่อไปนะคะ Suzuki Swift รถ Eco Car ประหยัดน้ำมันรถ 5 ประตูไปไหนมาไหนสะดวกสบายง่ายต่อการหาที่จอดนะ Swift คันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะผ่อน 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ใครอยากได้ add บ้านเขียวเข้ามาเดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดห้องเครื่องภายในให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่สีเทานะ สีแดงหนูนาก็มีนะคะ ใครสนใจก็อย่างที่บอกนะ add เข้ามานะคะ add 53 ตัวและก็ B1 ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Yaris ATIV ตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลย สีดำดุๆค่ะลูกค้า 400,000 กว่าบาทนะคะ ออกใหม่ป้ายแดงพี่ต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะ แต่วันนี้ออกรถกับหนูนา10 บาทจบจบ10 บาทจบๆนะคะผ่อนอยู่ที่ 7-8 พันตลอดสัญญา ถ้าอยากได้ทักเข้ามา ต่อไปเนี่ยค่ะ Honda City ตัวนี้เป็นโฉมปี 2019 เครื่องก็จะแรงขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 ค่ะลูกค้าค่ะ เครื่อง 1,500 เลขไมล์หลักหมื่นกิโล ผ่อน 7-8 พันเช่นกัน ถ้าอยากได้ก็ add บ้านเขียวเข้ามา เป็นรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันเช่นกันนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ คันนี้ก็คิ้วกันสาดติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นทรงซีดานนะคะ นี่ สวยๆเลยนะ สีขาวอวบๆอันๆนะ ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น ออกง่ายได้จริงได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ ไปที่อื่นมาไม่ผ่านนะคะ ไปทำที่ไหนมาไม่ผ่านนะ พี่มองหาหนูนาก่อน คิดถึงหนูนานิดนึงนะคะ เดี๋ยวหนูนาช่วยทุกคันดันทุกเคสไม่ต้องห่วง มีทางไหนซิกแซกได้นะ หนูนาพาพี่ไปแน่นอนนะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจที่อยากออกรถ ถ้าพี่ชอบรถ ถ้าพี่สนใจที่อยากจะออกรถอยากได้จริง ๆ ไปที่ไหนมาไม่ผ่านมาหาหนูนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ คันนี้ตรงหน้าของเรานะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ คันนี้ซื้อไปก็คือจบค่ะลูกค้าหาเป็นสีเทาแลมโบล้อแม็กเดิมจากโรงงานสเกิร์ตแต่งมาให้รอบคัน โอ้โห คีบฉลามติดมาให้เป็นที่เรียบร้อย คันนี้นะคะ ปี 2023.24 500,000 กว่าบาทเอาไปขับไปขี่ค่ะ ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นตลอดสัญญา เอาแบงค์10มาให้หนูนะ1ใบนะ ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ออกใหม่ป้ายแดงต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่น แต่วันนี้อย่างที่บอกโปรโมชั่นดีๆของเรานะคะออกรถเพียงแค่ 10 บาทค่ะลูกค้าคะออกรถเพียงแค่ 10 บาทนะคะรถของเรามีให้เลือกมากกว่า 600 คัน รถของเรามีให้เลือกมากกว่า 600 คันนะคะไม่ว่าจะเป็นมิลาดนะคะราคาผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 4,000 กว่าบาท 5,000 เท่านั้นตลอดสัญญานะคะ Suzuki Swift สีแดงจะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะคะ Toyota Yaris นะคะสีน้ำเงินสวยๆ สีแจ่มๆค่ะลูกค้าค่ะ 300,000 กว่าบาทเอาไปขับไปขี่กัน ผ่อนตลอดอายุสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดนะ ดอกเบี้ยไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ add บ้านเขียวเข้ามาได้เลยนะคะ add 53 ตัวและก็ B1 ตัว อยากได้รถอะไร นะคะอยากได้ยี่ห้อไหนนะคะทักเข้ามาสอบถามนะคะทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยเดี๋ยวหนูนาส่งสต็อกนะคะให้ชมในช่องแชทอีกครั้งหนึ่งเนาะอย่างที่บอกนะเรามีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่กระบะ SUV PPV นะคะมีหมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะอยากได้แบบไหนอยากได้สไตล์ไหนนะคะอยากได้สีอะไรทักเข้ามาพูดคุยหรือมีเรื่องที่จะอยากปรึกษานะคะก็สามารถทักเข้ามาได้เลยหนูนายินดีให้ลูกค้า หนูนายินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้หนูนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูรถอะไรฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจแอดมาได้เลยนะคะแอด53ตัวแล้วก็ B1 ตัววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีจ้า